เขามีละอ่อนน้อยท่าเขาอยู่ช่วงนี้ก็เจ้า
แม่นเจ้าแม่นเจ้า
อ่า
ช่วงต่อไปนะเจ้ากำเมืองอู้ม่วนเราเอ็กละอ่อนบ้านเฮาอู้กำเมืองม่วนๆขนาดวันนี้จะเป็นน้องคนใดติดตามได้ช่วงกำเมืองอู้ม่วนเจ้า
อ๋ออันอย่างน่ะ กินน้ำกับปอบะแบ่งฮ้อนขนาดเนี่ยขอกิน อันนี้แก้วไผ่จอไว้ให้มันก่อนขอกินกันเตอะ โอ้ยอันอย่างเนี้ย เฮ้ย ใครหัวคนอื่น เป็นได้มันเป็นจะได้ เอาไปที่ชู่
สวัสดีเจ้า เอลิส เด็กหญิงเอลิช ชัย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสวนองุ่นเจียงใหม่ วันนี้น้องเอลิสจะมาเสนอกำว่า ตกตาเปิ้นเป็นดีไข้หัว ตกตาตั๋วเป็นดีไข้ไห้ แต่ว่า จะไปฟังไข้หัวคนอื่นเตื้อ เพราะถ้าถึงตาเฮา เฮาจะไข้หัวบ่ออกเจ้า ในฐานะที่น้องเอลิสเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ น้องเอลิสขอเชิญชวนให้ทุกท่านมาอู้กำเมืองกันนักๆด้วยนะเจ้า ยินดีเจ้า